เมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ สำนักข่าวกีฬาต่างประเทศรายงานว่า เควิน ดูแรนต์ นักบาสเกตบอลจาก เอ็น บี เอ และดีกรีนักบาสเกตบอลเหรียญทองจากมหกรรมกีฬาโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ ได้เข้าถือหุ้นส่วนน้อยในสโมสรยักษ์ใหญ่ของลีกเอิงฝรั่งเศสอย่างปารีสแซงต์แชร์กแมงอย่างเป็นทางการแล้วค่ะ โดย อี เอส พี เอ็น ค่ะเปิดเผยว่าดูแรนต์ได้ลงทุนด้วยการเข้าซื้อหุ้นส่วนน้อยของ เปแอสเช ซึ่งปัจจุบันมีมูลค่า สี่จุดสองห้า พันล้านยูโร ผ่าน Arctos Sport Partner กลุ่มทุนอเมริกันที่เข้าถือหุ้นของสโมสรดังกล่าวอยู่ สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นอกจากนี้ค่ะยังมีรายงานว่าเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาดูแรนได้เข้าพบกับนาเซอร์ อันเคไลฟี ประธานสโมสรค่ะ โดยเจ้าตัวเดินทางเข้ามาพร้อมกับริช ไครแมน ผู้จัดการและผู้ร่วมก่อตั้งบรอดรูม บริษัทการลงทุนของเขา และได้มีการเจรจากันเกี่ยวกับข้อตกลงดังกล่าวค่ะ ทั้งนี้ค่ะดูแรนเพิ่งพาทีมชาติสหรัฐอเมริกาคว้าเหรียญทองบาสเกตบอลโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ พร้อมเป็นการป้องกันแชมป์ได้ ห้า สมัยติดต่อกัน รวมถึงเป็นเหรียญทองโอลิมปิกสมัยที่ สี่ ของดูแรนด้วยค่ะ